นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ โอ้ เลข7337ไปเพื่อนบ้าน
แม่นทั้งเบิดเลย
อืม
ตีโตเลย
สี่ตัวเลยแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่น
อืม
อาตมาก็ว่าอยู่ถ้าอาตมาได้ฝันเห็นจังซี่น่ะ มันสิมีโชคบัดนี้ FC ก็ได้มื้อวานนี้
อืม
FC มาหาประมาณจัก4โมงแลงนี่ล่ะ
จ้า
FC จากทั้งเมืองว่า อันเห็นสร้างพญานาคก็เลยมา
จ้า
บัดนี้เพิ่นว่า เพิ่นถามหาเลขลาวเนาะอาตมาว่าบ่ได้ให้เลขลาวแต่อาตมาคืนนี้อาตมาฝัน
จ้า จ้า
เกี่ยวกับเลขออกนี่ล่ะบัดนี้ก็ได้ไปถ่ายในส้วมถ่ายจั่งใดก็บ่เบิดจักเทื่อ
จ้า
เคยฝันซ้ำแบบซี้
จ้า
อาตมาบ่เคยฝันซ้ำเรื่องเมื่อคืนฝันอีก
จ้า
ฝันซ้ำฝันซ้ำฝันว่าอาตมาไปนั่งถ่ายอยู่เทิงโพนดอก
จ้า
เหมือนจะคล้ายๆโพนจอมปลวกคือหยังนี่แหละแต่มันสิเป็นโพนใหญ่เนาะ
จ้า
เป็นโพนใหญ่บัดนี้ถ่ายแล้วแล้วเอ้า กระดาษบ่มีน้ำบ่มีล้างเฮ็ดจั่งใดนี่ไม้ก็บ่มีก็เลยเอามือเจ้าของนี่นิ้วชี้นี่ ไปป้ายออกทันนี้ป้ายเช็ดนั่นน่ะ
จ้า จ้า
จ้ะ
อืม
นั่นล่ะแม่น
โชคเดะนี่เจ้าค่ะ ถ้าฝันแบบนี้จั่งใดก็โชค
แม่นเพราะว่าที่อาตมาเคยเว้าแหละว่าถ้าเป็นของเจ้าของน่ะมันสิได้โชคเพราะว่าที่อาตมาเคยฝันน่ะถ้าเป็นของเจ้าของได้โชคแต่ถ้าของผู้อื่นน่ะมันสิเป็นเคราะห์
แม่น จ้า แล้วทีนี้ อั่น ตีเป็นเลขบ่เจ้าค่ะ
อาตมาตีบ่เป็นถ้าเป็นแบบซี้ถ้าว่าฝันเป็นตัวเลขน่ะแม่นอยู่แต่ถ้าเป็นแบบซี้อาตมาตีบ่เป็น
โอ้ ก็ถือว่าได้จับขี้จับหยังล่ะเนาะฝัน
อัน แม่น
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอาตมาบ่เคยฝันแบบฝันเรื่องนี้
จ้า
ซ้ำกันจั่งซี้นะ
ซ้ำฝันซ้ำเดะเนาะ มื้อวานนี้ก็เว้ากันเรื่องนี้อยู่เดะเนาะ
แม่น
ว่าไปเข้าห้องน้ำไปปลดทุกข์จั่งซี้แหม
แม่น จ้ะ
อืม
FC น่ะน่าสิได้หลายเพราะว่าตรงๆเนาะ56 กับ73ตรงๆแล้ว
อืม แม่นจ้ะ แต่เพิ่นก็
ถ้าผู้ใดซื้อ4ตัวหรือ3ตัวก็สิได้หลาย
จ้า จ้า โอ้ สาธุเป็นหยังบุญให้เพิ่นได้ช่วยสร้างช่วยแปลงนำเนาะ สิได้ช่วยกันสร้าง
เพิ่นมาวางค่ำๆเองวาง4โมงแลง5โมงแลงนี่มา
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งในคลิป
จ้า
ของสาวหน้านี่ล่ะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าเออบ้านอยู่ใกล้ๆลองขับรถมาเบิ่งเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็อู้อลังการงานสร้างเพิ่นว่า
จ้า อืม
อาจารย์เพิ่นสร้างมาแต่ไสอาตมาก็ว่าโอ้บ่มีสร้างดอกอาตมาบ่มีปัญญาสร้างจ้างช่างดอกอาตมาปั้นเอาเองตัว
จ้า
คอยปั้นไปจ้ะอันนี้ก็บ่ได้ปั้นมาเป็นเดือนแล้วเพราะว่าเจดีย์มาพัง
อืม จ้า
เฮ็ดไอ้มัวแต่เฮ็ดเจดีย์อยู่จ้ะ
ก็สิสัมพันธ์เนาะ
ก็เลยก็บอกอยู่
เพิ่นมีบุญสัมพันธ์เดะเนี่ย
แม่น อันเพิ่นมาสองคนแหมคนหนึ่งท้องน่าสิมากับแม่กับลูกแต่ท้องก็บ่ท้องใหญ่ดอก
อืม จ้า
ท้องอยู่ประมาณ4-5เดือนนี่แหละก็บ่ถึงกับใหญ่แรงแหมจ้ะ
อืม จ้า
แต่ก็สิเริ่มนั่งยากหยังยากนี่แหละเพราะว่าเพิ่นมาเห็นเพิ่นสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นนั่งยากนั่งหยังแล้ว
โอ้ ใจเพิ่นเป็นบุญมีบุญสัมพันธ์เพิ่นก็เลยโชคก็เลยหมานสาธุเด้อให้เพิ่นได้หมานไทยนำแน่เนาะรัฐบาลไทยเรานี่
จ้าเพราะว่าเมื่อวานเพิ่นก็มาซอยสร้างเกล็ดพญานาคอยู่600นี่แหละ
อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นบัดนี้มักเลขตัวใดน้อค่ะมักแรงนี่ หลังจากที่ฝันจ้า
มักแรงน่ะ ตอนนี้อาตมามามั่นใจในเลขฝันแล้ว มั่นใจแรงกับเลขฝัน
อืม
ฝันไอ้เลขสามตัวกับเลขที่อาตมาซื้อแล้วมันบ่ถูกแหมที่อาตมามั่นใจ
อันโตที่ว่าซื้อแล้วบ่ถูกคือ56แม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่น
อืม
แต่ในความฝันเลขที่มันออกน่ะ835เนาะกับ
จ้า
73ข้างบนออก835ข้างล่างออก73แต่เลขที่ซื้อคือ56 แต่ที่อาตมามั่นใจแรงก็คือ8
จ้า
835กับ
8อืม
56นี่อาตมามักแรงเลยเพราะว่ามันมาฝันซ้ำแหม
ค่ะ อืม
เนี่ยมาฝันซ้ำเพราะว่าปกติอาตมาจะบ่เคยฝันแบบนี้ซ้ำจักเทื่อเลย
ค่ะ จ้าก็เลยมั่นใจไปค่อนข้างไปทางเลขฝันเนาะ
แม่น
จ้าแต่ว่าเลขที่ชอบส่วนตัวก็อย่าทิ้งอย่าปะเด้อปล่อยแต่ต่องวด948เนี่ย
แม่น แม่นแม่น
เนาะ
บางเทื่อเลขที่ปล่อยต่องวดมันก็ อันนี้อยู่เดะ
จ้า
เนาะ
แม่นค่ะก็เข้าเด้อ
เพราะ ว่าที่ คืออาตมาก็บ่อยากให้ทิ้งเนาะเพราะว่าเลขมันก็บ่หลายโตดอกก็บ่อยากให้
จ้า ก็คือเม็ดเดียวสามตัวก็948เนาะที่เราปล่อยแต่ว่าก็ตัดเล่นนำแหน่เพราะว่างวดก่อนก็ตัดเล่นก็ออก06เนาะ
ให้ แม่น
จ้าส่วนตัวแล้วทางหลวงพี่นี่มักเลขฝัน เนาะค่ะ
แม่นแม่น
คือ835เนี่ยให้ตัดเล่นแล้วก็73ล่างแล้วก็56เลขมีแค่นี้
แม่นแม่น
อืม
ขนาดอัน FC โทรมาอาตมาก็ยังขนลุกเลยตกใจ
อื
ว่าป๊าด
ม
ออกทั้งบนทั้งล่างคือก็แล้วเราก็มาไอ้คิดเห็นความฝันเจ้าของว่าเอ้าฝันแม่นปานนั้นติ
อืมแล้วก็มาออกรัฐบาลไทยแหน่เด้อพอได้สร้างพอได้แปลงช่วยกันเนาะค่ะ
แม่น
ยังบุญสาธุเด้อให้ภูมิเจ้าที่เนาะปู่ย่านั่นล่ะให้เพิ่นได้ให้ FC แฟนช่องหมานนำเลขความฝันนี่ล่ะให้เข้าโลดเนาะ เพราะเพิ่นสิได้ช่วยสร้างช่วยแปลงให้มีเงินช่วยสร้างน่ะค่ะ
แม่น จ้ะ
เพราะว่า
มื้อเช้านี่ก็จ่มอยู่เดะเพราะอัน FC โทรมาบอกแล้ว
จ้า
จ่มอยู่ว่าโอ๊ย คือไปออกบ้านเพื่อนบ้านน้อให้มาออกไทยนี่เด้อจักสามโตตรงสองโตก็ยังดีชาวบ้านก็ว่า
จ้า จ้า
จ่มให้หลวงพ่อเนี่ยจ่มให้หลวงพ่อให้เจ้าของเจดีย์นั่นล่ะ
อืม จ้า ค่ะ
ว่าโอ๊ย เฮ็ดให้คักปานนี้ก็ให้มาบอกให้ เลขที่บอกให้มันออกตรงๆเด้ออย่าให้ได้ กลับอย่าให้ได้ขึ้นลงเถาะเอาออกตรงๆนี่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ FC สิได้ช่วยกันเนาะให้มันแล้วมันส่วงเนาะเจ้าค่ะ
อันนี้แม่นเพราะว่าปีนี้ก็เจอศึกหนักหลายก็เลยว่าให้มันได้จักงวดแหน่เถาะ
อืม หนัก จ้า แม่น
ก็พอได้เฮ็ดพอได้บูรณะสิ่งไหน
แม่น จ้า
ชำรุดที่มาเสียไปจะได้เฮ็ดให้มันแล้วแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะได้โง่กลับหันมาเฮ็ดพญานาคต่อ
จ้าก็ถือว่าฝันซ้ำคักอยู่ดอกเนาะเจ้าค่ะ
ให้มันได้ แม่นแม่นซ้ำคักแล้วเอามือน่ะ เอามือไปต่อยออกอะน่ะ
จ้า
เอามือต่อยออกต่อยออกแล้วก็มือเช็ดเช็ดบ่ได้มีผ้าบ่ได้มีหยังเลย
จ้า
มือล้วนๆเลย
จั่งใดก็ได้โชคใหญ่แท้ล่ะ ซื้อตัวใดก็ถูกเจ้าค่ะ เนาะให้ออกตัวนี้ล่ะเนาะพอได้ให้
จ้า
FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คนเพิ่นได้ช่วยได้สร้างนำกัน เนาะก็ถือว่าสายบุญ
จ้า ภาวนาภาวนาออกตรงๆ
จ้าค่ะ เอาก็จั่งใดก็ฝากถึง FC แฟนช่องแหน่เจ้าค่ะ ผู้เพิ่นร่วมบุญนำแหน่และผู้ติดตามนำแหน่เจ้าค่ะมื้อนี้เลขออก
จ้า มื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อโชค มื้อหมานเนาะของทุกคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยก็ภาวนาให้
จ้า
FC ทุกคนเลยจงมีโชคเนาะซื้อตัวใดก็ขอให้ออกรางวัลเป็นรางวัลใหญ่รางวัลทุกรางวัลแหละเนาะที่มันมีเนาะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เลยที่ซื้อไว้ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคน ขอให้มีโชคมีลาภในมื้อสันวันดีมื้อนี้เนาะจ้ะก็
เจ้าค่ะ
โชคมีลาภทุกคนเลยที่ได้มาเบิ่งคลิปนี้ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนาะบ่ว่าจะเป็น
เจ้าค่ะ
FC เก่า FC ใหม่เนาะที่ได้มาชมมาเบิ่งคลิปก็ขอให้ทุกคนเลย
จ้า
จงมีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนึกคิดปรารถนา สิ่งใดก็ขอสมดังนึกคิดปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเทิน
สา ธุนมัสการเจ้าค่ะ
จ้าเจริญพรเจริญพร
ค่ะกะฟังความฝันของหลวงพี่ให้จบเด้อพี่น้องก็ถือว่าฝันย้ำจ้ามื้อนี้เพิ่นทักทายมาแต่เช้าๆเลยพี่น้องค่ะ เลขฝันของหลวงพี่มีเส้นมื้อวานนี้เว้ากันไปออกเพื่อนบ้านพี่น้อง แต่เพิ่นฝันย้ำคือฝันว่าได้ไปปลดทุกข์เนาะค่ะได้เอามือจับขี้คิดว่าโชคค่ะ เพิ่นก็เลยมั่นใจในตัวเลข3ตัวที่เพิ่นฝันนี่ล่ะ835 73 56นี่ในความฝันเพิ่นบอกว่า56นี่ เพิ่นไปซื้อ56ในความฝันแต่เลขออก835กับ73มันผัดไปเพื่อนบ้านทั้งสองตัวมักแฮงค่ะ ชุดนี้มักแฮงพี่น้องค่ะหยิบยกจับไว้ค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเล่นน้ำเด้อ835นี่พี่น้องค่ะก็ถือว่าฝันย้ำบ่แน่เด้ค่ะภูมิเจ้าที่อาจสิให้พี่น้องแฟนช่องมีโชคมีหมานพอได้สร้างซอยกันค่ะทางวัดขาดแคลนหลายอย่างเด้อ FC จ๋าทั้งสร้างองค์ปู่ทั้งเจดีย์ที่ชำรุดจ้ะแล้วก็นี่เลขต้องงวด เป็นเลขชอบส่วนตัวต่องวดที่เพิ่นให้เขาว่าหันคือ06งวดว่าหัน948เม็ดเดียวจ้ะ948เม็ดเดียวนี่เป็นเลขชอบส่วนตัวตั้งแต่ให้ต่องวดสาวนาเลยตัดให้จ้ะก็ลองพิจารณาเบิ่งเลขบ่หลายค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญโทรหาได้ 0650282494 เป็นเบอร์โทรทางหลวงพี่มีเส้นโดยตรง โทรหาเพิ่นได้ สาธุ ขอเป็นยังบุญเนาะค่ะ ปู่ย่าเนาะค่ะ แล้วก็หลวงปู่เงิน บารมีหลวงปู่เงินซอยโปรดภัยเอฟซีแฟนช่อง ให้มีโชคมีหมานนำกันค่ะ ในคลิปนี้ผู้ใดเห็นรวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า